เพื่อนอีก3ราย ก็ไปนั่งที่ร้าน สถานบันเทิงในจังหวัดลำปางของเรา นะครับช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนประมาณนั้น เราก็คงจะต้องปิดสถานบันเทิงนี้ประมาณ 3-4 วันนะครับเพื่อทำความสะอาด แล้วก็ นำพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของร้านนี้มาตรวจโควิดทุกราย นะครับแต่สิ่งที่อยากจะฝากพี่น้องสื่อมวลชนของเราพื้นที่ของเรา อยากให้ประชาสัมพันธ์ด้วยว่า ถ้าใครไป สถานบันเทิงร้านนี้ประมาณ 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนในวันนั้นที่ร้านนี้ ก็เชิญมารายงานตัวปรากฏตัวแล้วเราจะได้ตรวจโควิด นะครับที่โรงพยาบาล ก็ไปรายงานตัวที่จังหวัดไหนที่อำเภอไหนก็ได้นะที่โรงพยาบาลไหนก็ได้เดี๋ยวเขาส่งตัวมาส่งที่ตรวจหรือเขาจะสวอปแล้วมาตรวจผลที่โรงพยาบาลศูนย์ลำปางเองเราอยากให้ทุกคนที่อยู่เหตุการณ์นั้น ได้ ติดต่อกลับมาเพราะว่ามันจะเป็นการป้องกัน ของเรา โดยตรงนะครับก็ครั้งนี้ เป็นการ มีคนติดเชื้อในจังหวัดของเราเป็นครั้งที่3ครั้งที่1ก็คือระลอก1นะฮะอันนั้น4คนแต่เกิดจากวงเดียวกันก็มาจากกรุงเทพ ครั้งที่2ก็คือระลอก2ก็ติด3คนก็มาจากระยองนะครับมาจากระยอง ครั้งนี้ก็เบื้องต้นนะครับติด1รายก็มาจากกรุงเทพแล้วก็ติดมาจากสถานบันเทิงนะครับในรายละเอียดเนี่ยในไทม์ไลน์ที่เราจะได้มอบ
โดบครับ
โดบร้านโดบนะครับ
ร้านโดบครับร้านโดบครับ
โอเคครับ
คือตามมาตรการเนี่ยร้านโดบเนี่ยต้องขอความร่วมมือแล้วก็ทำความเข้าใจผ่านสื่อไปเลยนะครับว่า เป็นร้านอาหารที่มีผู้ป่วยโควิดเข้าไปนั่งนะครับ อาจจะมี index case คือน้องผู้หญิงแล้วก็ เพื่อนชายแล้วก็มีเพื่อนเขาอีก3คนนะฮะอันนี้กลุ่มนี้เนี่ยเราตามตัวได้หมดแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เก็บเพาะเชื้อแล้วทีนี้อยากจะขอร้องอย่าง ประชาชนที่ไปงานไปเที่ยวในคืนนั้นที่ร้านโด๊ปเนี่ยนะครับช่วงเวลาตั้งแต่ 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับ ขอให้มาแสดงตัวอย่างที่ท่านผู้ว่าได้นำเรียนนะครับที่สถานพยาบาลของรัฐทุกแห่งได้เลยนะครับท่านตรวจฟรีนะครับตรวจได้ฟรีเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายเรื่องความผิดนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญ2ที่ร้านเนี่ยเดี๋ยวเรา จะขอปิดทำความสะอาดแล้วเอาพนักงานนักดนตรีอะไรทุกคนเลยเอามาตรวจเพาะเชื้อนะฮะซึ่งต้องใช้เวลาประมาณ3วันในการที่จะต้องดูแลเรื่องความสะอาดความปลอดภัยนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ
ผลของการตรวจของรายต่อมานี่จะออกเมื่อไหร่ครับ
คาดว่าพรุ่งนี้เช้าผลจะออกครับ
ตอนนี้ล่าสุดคนอยู่ที่ไหนครับ
10 คนนี่ตอนนี้ให้ไปพักที่บ้านแล้วก็ให้ดูแลตัวเองคือทุกคนต้องดูแลอยู่ที่บ้านห้ามออกไปไหนแล้วก็